ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ เปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการสำหรับ Redmi 7 โทรศัพท์มือถือที่มาพร้อมกล้องคู่ เอ ไอ แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ใช้ชิป Snapdragon 632 ในงบไม่เกิน ห้าพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับ ในส่วนหน้าจอแสดงผลจะมีขนาดอยู่ที่ หกจุดสองหก นิ้ว อัตราส่วน สิบเก้าต่อเก้า ความละเอียด เอช ดี plus ซี พี ยู ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon 632 แบบ Octa-Core จี พี ยู จะเป็น Adreno ห้าศูนย์หก แรม สอง กิกะไบต์ ความจุ สิบหก กิกะไบต์ รองรับ micro SD card สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล บวกกับ สอง ล้านพิกเซล มาพร้อม เอ ไอ กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล มาพร้อม เอ ไอ รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ และระบบปลดล็อกตัวเครื่องด้วยใบหน้า รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth สี่จุดสอง แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์รันระบบปฏิบัติการ Android เก้าจุดศูนย์ Pie และถูกครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันเก้า สำหรับราคาที่วางขายในประเทศไทยนะครับ จะมีราคาอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับอันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ผู้ที่ซื้อ Redmi 7 พร้อมกับโปร สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้ โดยจะเริ่มวางขายตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคมนี้ สวัสดีครับ